จะได้ไม่ต้องเดินไกลครับผมมองมาแต่ไกลเมื่อกี้เห็น ไปดูกัน ฮ่าฮ่าหมานแต่เช้าอยู่แล้ววันนี้ ถ้าได้ออกไม่มีพลาดครับผม คุยอีก มาถึงแล้ว หลังใหญ่ครับผม หลังใหญ่เอฟเลยตั้งกล้องครับผม น้ำก็ได้อยู่ครับผม ลังขอไปกินครับผมลัง ลังขาวดี ขอค่าน้ำมันด้วย พอได้ค่าน้ำมันครับผม นี่น้ำครับผม น้ำเหลืองดีครับผม เหลืองหนืดหนืดดีครับ ดอก เออ ดอกเล็บเยี่ยว ดอกเล็บเยี่ยว ไปขอบคุณครับผมแจ๋ว สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม ตามตัวผึ้งครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เมื่อกี้ดูตัวกินดอกเอาเอาดอกก็เอาน้ำหวานในดอกเอ ดอก เครือแฟงครับป่าแฟงครับป่าแฟงครับปลูกป่าแฟงอยู่ตรงนั้น มันก็บินโด่งขึ้นมา ไม่รู้อยู่ต้นไม้นี้ไม้นี้ไม้นี้หรือว่าอยู่อยู่เวิงนู้นหรือว่าอยู่เวิงนี้ก็ไม่รู้แต่มันบินตรงมาทางนี้แหละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผมว่าจะเจอรังไหม ไปกันครับผมก่อนที่จะไปตีรังที่เจอไว้เมื่อวานตอนเย็นเดี๋ยวตามตัว ตามรังนี้ก่อนครับผม ยังไม่สายดีแดดยังไม่ออกดี ก็ ครบ ก็จะเป็นรังไข่เหมือนเดิมครับผมช่วงนี้ รังไข่เหมือนเดิม ช่วงนี้หญ้าแห้งไม่มี ใบกล้วยก็เปียก ฝนลินลินหยุดหยุดลินลินหยุดครับผม ไปเดินหาครับผมเดินมาได้หน่อยนึงแล้วครับผม ว่าจะเข้ามาดูป่านี้ นี่ดูต้นนี้ แล้วก็ดูต้นนี้แล้วก็ดูทิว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 นี่คือจะอ้อมไปทิวนู้น แล้วก็จะอ้อมมาแล้วก็จะกลับรถคืนนู่นรถประมาณ สี่ห้าร้อยเมตร แต่มองไปเห็นต้นนู้น มันดำๆครับผม เนี่ยต้นนี้เออเนี่ยดำๆตรงนี้ เพราะว่าต้นนี้เคยตีปีปีก่อนนู้นสองปีแล้วสามปีนี่แหละ เห็นดำๆคิดว่าใช่ครับผม ไปดูกันครับผม ถ้าไม่ใช่ก็เดินอ้อมวนกันมาทางนี้ก็ได้ ไปดูตรงนี้ก่อนจะได้ไม่ต้องเดินไกลๆไกลๆครับผมโดนบุกมาถึงต้นเต้แล้วครับผมใช่เลยครับผม ใช่เลยเห็นเป็นวงวง เนี่ย จะได้ไม่ต้องเดินไกลครับผมมองมาแต่ไกลเมื่อกี้เห็น ไปดูกัน ฮ่าฮ่าหมานแต่เช้าอยู่แล้ววันนี้ ถ้าได้ออกไม่มีพลาดครับผม คุยอีก หลังใหญ่อยู่ครับผมหลังใหญ่เลยแหละ โอ้โหหัวน้ำป่องดีอยู่ หัวน้ำป่องครับผม หลังใหญ่เลย ไหนวะเออนี่เออ เออโทรศัพท์ เปื้อนน้ำหมอก นั่นแหละครับผม หลังใหญ่เลยแหละ ไปครับผม น่าจะไปตีรังนู้นก่อนค่อยกลับมาตีรังนี้ครับผม เดี๋ยวดูเต็นก่อนมีเต็นไหม ไม่มีเต็นครับผม อืมน้ำป่องดีครับพอได้อยู่ แต่มีน้ำไม่มีไม่รู้แต่มันป่อง เมื่อวานยังได้สองรังยังป่องดียังเต็มนะต้นนั้น สองสามปีก่อน ขึ้นไปแล้วโดนต่อยลงมาก็เลย ตอนบ่ายเลยให้หลานมาขึ้น โอ้ตอกทอยมันสะเทือน อันนี้ไม่ต้องตอกทอยครับผม มีกิ่ง อ้าวลงมาแล้วครับ ลงมากวนแล้วอะไรวะ ครับผมก็มาถึงแล้วครับผมนู่น เที่ยงพอดี ไปขึ้นกันเลยครับผม ปีนกันเลย เดี๋ยวกันบนหลังครับผม มาถึงแล้ว หลังใหญ่ครับผม หลังใหญ่บักเอฟเลยตั้งกล้องครับผมลุย ก็เรียบร้อยดีครับผม เชือกสั้น เชือกสั้นก็เลยต้องหิ้วถังลงมา เพื่อจะได้หย่อน เชือกยาวไม่ได้เอามาคิดว่ามันจะสั้น คิดว่ามันจะพอดี คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผม ที่รับชมคลิปและติดตาม วิธีหาอยู่หากินถนัดผมถนัดแบบนี้ หาผึ้งหาโต้หาหนูหาปลาอะไรก็ไปเรื่อย ตามบ้านเรา ไปครับผมลุย ก็นู้นเมื่อกี้เมื่อเช้านี่เดินป่าข้าวโพดป่านู้น ป่าข้าวโพดป่านู้นที่เดินทิวว่าจะเดินไปดูต้นนู้น ว่าจะดูต้นนู้นต้น ดูสองต้นสามต้นนึงเนี่ยเดินตามคิวไปทิวมา แล้วจะแวะเข้ามาทางนี้ เพราะว่าปีสามสองสามปีก่อนตีตรงต้นนี้นี่ต้นนั้น แต่โดนต่อยเลยให้หลานมาเอามาตี เพราะว่ากินกินของผมมันกินแรง นะครับ ดูตัวก็อยู่นู่น ไอ้ต้นเครือแฟงป่าแฟงเขา ป่าฟักป่าแฟงเขา ดูดอก ไปครับผม โอ้ยได้ขึ้นมาแล้วไม่อยากลง เย็นดี น้ำก็ได้อยู่ครับผม ลังขอไปกินครับผมลัง ลังขาวดี ขอค่าน้ำมันด้วย พอได้ค่าน้ำมันครับผม นี่น้ำครับผม น้ำเหลืองดีครับผม เหลืองหนืดหนืดดีครับ ดอก เออ ดอกเล็บเยี่ยว ดอกเล็บเยี่ยว ไปขอบคุณครับผมแจ๋ว